นี่พวกแกสองคนนั่งคุยกันอยู่ทำไม ไม่เห็นหรอว่าฉันถือของเยอะแยะไปหมด ทำไมไม่มาช่วยฉันยกของฮะ
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่า คุณเป็นใครเหรอคะ มาติดต่อธุระอะไรเหรอคะ
ฉันไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมพวกแกน่ะถึงเป็นแค่พนักงานต่ำต้อย มีตาหามีแววไม่ ฉันก็เป็นแฟนของผู้จัดการตาล หัวหน้าของพวกแก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกแกนี่มันซื่อบื้อจริงๆ คราวหน้าคราวหลังจำเอาไว้ให้ดี ว่าถ้าเกิดว่าเห็นฉันเดินเข้ามา ต้องมาเปิดประตูให้ฉัน และถ้าเห็นฉันถือของเข้ามาต้องมาช่วยฉันยกของเข้าใจไหม
ค่ะ
ครับ
จำใส่กะโหลกของพวกแกไปด้วย อ่ะ เอาของพวกนี้ไปวางไว้ที่โต๊ะผู้จัดการ
ได้ค่ะ แฟนผู้จัดการเหรอ
แฟนเก่าดีกว่านี้
เดี๋ยว
คะ
เธอไปชงกาแฟมาให้ฉันหน่อย ใส่แต่นมไม่ใส่น้ำตาลนะ
ได้ค่ะ
เนี่ย มารยาทมีไหม เข้ามาทำไมไม่รู้จักเคาะประตูฮะ
ขอโทษด้วยนะคะ พอดีฉันนัดคุยงานกับคุณตาลไว้แล้วค่ะ
คุณตาลไม่อยู่ กำลังจะเข้ามา มีธุระอะไร
ฉันนัดกับคุณตาลไว้เพื่อมาคุยโปรเจกต์ค่ะ
เอาวางไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็ไปทำงานของแกซะ เดี๋ยวถ้าคุณตาลมาฉันจะบอกเขาอีกที
เกรงว่าจะไม่ได้นะคะ เพราะเอกสารนี้เนี่ยเป็นความลับของบริษัท เดี๋ยวถ้าคุณตาลมาเมื่อไหร่ ฉันค่อยให้คุณตาลกับมือเองค่ะ
ฉันบอกให้แกวางไว้ตรงนี้ แล้วแกจะไปไหนก็ไป คนไม่รู้เรื่องเหรอ หูตึงหรือยัง
นี่ คุณเป็นใครคะ ทำไมถึงทำกริยาก้าวร้าวแบบนี้
ฉันน่ะเหรอ <coughs> ฉันก็เป็น เมียของคุณตาลไง เจ้านายของแก
คุณเป็นภรรยาของคุณตานี่เอง งั้น ตามสบายเลยค่ะ ฉันไปละ
เดี๋ยว เอาแก้วกาแฟไปเก็บให้ฉันด้วย
ขอโทษด้วยนะคะ พอดีฉันไม่มีหน้าที่ที่ต้องมาบริการคุณ และคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาใช้ฉัน จำเอาไว้ด้วยนะ
เนี่ยอย่ามากลางให้มันมากนัก ระวังจะตกงานยังไม่รู้ตัว
ค่ะ ฉันจะคอยดูนะคะ
หน่อยอีเนี่ย
โอ๊ย นี่คุณ มันจะมากเกินไปแล้วนะ แล้วคุณจะต้องเสียใจกับสิ่งที่คุณทำ
อ้าว สวัสดีครับคุณออน นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ ผมได้ยินเสียงดังไปถึงข้างนอกเลยครับ
พี่ตาล พี่ตาลต้องไล่อีนี่ออกนะคะ
ฮะ
ก็อีนี่นะคะ มันมากลางใส่ฉัน มันไม่เคารพฉัน แต่ ฉันบอกไปแล้วนะคะว่าฉันเป็นแฟนของพี่อะ
เดี๋ยวก่อนนะอัน อันพูดอะไรไปกับคุณออนอ่ะ
พูดไปเยอะเลยค่ะ ทั้งด่า ทั้งว่า ทั้งออกคำสั่ง สารพัดเลยค่ะ
ฮะ
แค่นี้ยังไม่พอนะคะ เพราะฉันไม่ทำตามที่เขาสั่งเนี่ย เขาก็เขวี้ยงปากกาใส่หัวฉัน แถมยังขู่ว่าจะไล่ฉันออกด้วยค่ะ
อัน คุณทำอะไรลงไปเนี่ย
อะไร พี่จะมาเสียงดังใส่ฉันทำไม
อัน คุณออนเขา ไม่ใช่พนักงานที่นี่ เขาคือลูกค้า VIP ที่จะมาเซ็นสัญญาโปรเจกต์มูลค่า100 ล้าน ที่เจ้านายพี่สั่งให้พี่ดูแล นี่อันทำอะไรลงไปอ่ะ ขอโทษคุณออนเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ คุณออนคะ เรื่องเมื่อกี้ฉันก็แค่ล้อเล่นนะคะ <laughs> คุณออนอย่าถือสาฉันเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่ถือสาหรอก
อ๋อ <laughs> ว่าแล้วเชียวค่ะว่าคุณออนคงไม่ถือสาฉัน
ฮะ ฉันล้อเล่นค่ะ ฉันบอกแล้วไงคะ ว่าคุณจะต้องเสียใจกับสิ่งที่คุณทำ คุณตาลคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันขอยกเลิกโปรเจกต์ค่ะ
เออ คุณออนครับ ผมต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ ที่ทำไม่ดีกับคุณออนนะครับ คือคุณออนครับอย่ายกเลิกโปรเจกต์นี้เลยนะครับถ้าเจ้านายผมรู้ว่า คุณออนยกเลิกโปรเจกต์นี้เพราะแฟนผมเนี่ย ผมต้องตกงานแน่ๆเลยครับ
ฉันเห็นใจคุณนะคะคุณตาล คุณเนี่ยเป็นคนมีความสามารถนะคะ แต่ฉันขอเตือนอะไรคุณหน่อย ชีวิตของคุณจะพังไม่เป็นท่า ถ้าคุณยังมีผู้หญิงข้างกายที่มีทัศนคติแย่ๆแบบนี้ ถ้าฉันร่วมงานกับคุณไปเนี่ย สักวัน โปรเจกต์ของฉันก็จะพัง เพราะน้ำมือของผู้หญิงของคุณ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ แต่ฉันไม่สามารถร่วมงานกับคุณได้จริงๆค่ะคุณตาล
พัง พัง พังไปหมดแล้วชีวิตคุณเนี่ย
พี่ตาล ฉันขอโทษ
ขอโทษขอโทษงั้นเหรอ ขอโทษแล้วได้อะไร ฮะ ก่อนทำ ทำไมคุณไม่คิด คุณรู้ไหม สิ่งที่คุณทำเนี่ย ผมต้องเสียไปเท่าไหร่ ผมต้องมาเสียงาน เสียการ เสียอนาคต เพราะผู้หญิงที่มีทัศนคติแย่ๆแบบคุณเนี่ย หุงข้าวไม่เป็นไม่พอ เสือกมาทุบหม้อข้าวตัวเองอีก ทำไมคุณโง่แบบนี้เนี่ยนะ ออกไปเลยนะ ออกไปจากชีวิตผมซะ
พี่ตาล
ออกไปเลย
ฉันขอโทษ
ผมบอกให้คุณออกไปไง
พี่ตาลแล้วของของฉันล่ะ
ตาล
เจ้านาย เจ้านายครับ ผม ทำทุกอย่างพังไปหมดแล้วครับ เจ้านายครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับ ผม ไม่มีคำแก้ตัวอะไรกับเจ้านายเลยครับ
ผมรู้เรื่องหมดแล้ว และ ผมก็ได้แก้ปัญหาแล้วด้วย คุณจะมานั่งกลุ้มใจทำไม ตอนนี้ปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่คุณควรทำที่สุดคือการแก้ปัญหา ไม่ใช่มานั่งกลุ้มใจแบบนี้ และปล่อยให้ปัญหามันผ่านไป หรือว่าหนีปัญหา เพราะสุดท้ายแล้วปัญหามันก็กลับมาหาคุณอยู่ดี
ครับเจ้านาย ผมขอบคุณเจ้านายมากๆเลยนะครับ แล้วเจ้านาย จะ ไล่ผมออกไหมครับ
ผมเป็นคนมีเหตุผล ผมไม่เอาความผิดพลาดแค่ครั้งเดียว มาตัดสินคน ที่ทุ่มเทงานให้ผมมาหลายปี แต่ อย่าให้เกิดขึ้นอีกนะ
ครับ ขอบคุณเจ้านายมากเลยนะครับ ผมสัญญาครับว่าจะไม่ให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นอีกครับ แต่ว่าเจ้านาย ไปคุยยังไงกับคุณออน คุณออนเขาถึงได้หายโกรธแล้วครับ
ผมจะทำยังไงได้ ผิด ผมก็แค่ไปขอโทษเขา
แค่นั้นเหรอครับ แล้วทำไม ตอนผมขอโทษเขา แต่เขาก็ไม่ให้อภัยผมล่ะครับ
มันจะเหมือนกันได้ยังไง ผมเนี่ย เป็นเพื่อนรักของพ่อเขา ผมเห็นเขา ตั้งแต่เล็กจนโตแล้ว
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
มากินข้าวร้านหรู แต่ลืมกระเป๋าสตางค์กับโทรศัพท์ มันบังเอิญไปหรือเปล่าคะ แล้วถ้าเกิดว่ามันกินแล้วชิ่งหนีค่าอาหารมื้อเนี่ยแกจะเป็นคนจ่ายเหรอ
เออ คืออย่างนี้นะคะ ตอนที่ฉันออกจากบ้านเนี่ยฉันรีบไปหน่อยอะค่ะก็เลยลืมกระเป๋าเงินกับโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าอีกใบหนึ่ง คือฉันลืมจริงๆนะคะ
ใส่กระเป๋าแบรนด์เนม ใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนม นี่คงเป็นอุปกรณ์ที่แกใช้หลอกกินฟรีสินะ
ถ้างั้นเอาอย่างนี้ค่ะ ถ้าคุณไม่เชื่อฉันจริงๆเนี่ย คุณเอากระเป๋าใบเนี้ยเก็บไว้เป็นประกันก่อนก็ได้นะคะ
จะเอากระเป๋าไปประกันเหรอ ใครจะไปรู้ว่ากระเป๋าเนี่ยเป็นของจริงหรือว่าของปลอม พอจ่ายค่าอาหารหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผู้จัดการคะ คือดูยังไงแล้วคุณผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เหมือนคนที่จะมาหลอกกินฟรีหรอกนะคะ
แล้วทำไมไม่เหมือนคือฉันเหมือนหรือไง หุบปากไปเลยนะ ตรงนี้แกไม่มีสิทธิ์พูด
ถ้างั้นเอาอย่างนี้ค่ะ ฉันขอยืมโทรศัพท์ของคุณหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวฉันจะให้คนเอาเงินมาจ่ายให้คุณตอนนี้เลย
อยากยืมโทรศัพท์เหรอ ได้สิ แต่แกต้องถอดรองเท้าของแกไว้ให้ฉันเก็บ ไม่มีรองเท้า ฉันก็ไม่กลัวแกหนีไปไหนละ
นี่ คุณจะมากเกินไปแล้วนะ
ทำไม อายเหรอ ขนาดคุณมากินฟรีแล้วไม่จ่าย ยังกล้าเลย แค่ถอดรองเท้าให้ฉันเก็บไว้ มันจะเป็นอะไรไปคะ
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการอย่ากดดันคุณผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ
ฉันกดดันตรงไหน มากินข้าวเราต้องจ่ายเงิน มันก็ถูกแล้วนี่ แล้วฉันผิดตรงไหน ส่วนแก แกช่วยมันพูดหลายรอบแล้วนะ แกอยากโดนไล่ออกใช่ไหม
พอพอพอ ฉันถอดให้ พอใจหรือยัง ทีนี้ฉันยืมโทรศัพท์ได้หรือยังคะ
นี่ค่ะ
เนี่ย เดี๋ยวรอให้มันมาจ่ายเงิน เราค่อยเอารองเท้าคืนให้มัน อย่าให้มันหนีไปไหน แล้วถ้าเกิดว่ามันหนีไปแล้วก็ ค่าอาหารทั้งหมด แกต้องเป็นคนรับผิดชอบ เข้าใจไหม
ขอบใจจ้ะ
นี่ค่ะ หนูต้อง ขอโทษด้วยนะคะที่ผู้จัดการพูดแบบนั้นกับคุณผู้หญิง ทางนู้นคือโซนที่นั่งพักของลูกค้า คุณลูกค้าไปนั่งรอทางนู้นก็ได้นะคะ
นี่หนูคืนรองเท้าให้ฉันแล้วไม่กลัวฉันหนีเหรอจ๊ะ
ไม่หรอกค่ะ หนูดูยังไง คุณก็ไม่เหมือนพวกที่มาหลอกกินฟรีหรอกค่ะ หนูเชื่อนะคะว่าคนอย่างคุณยังไงก็ดูไม่น่าขาดเรื่องเงินหรอกค่ะ
แล้วหนูดูจากอะไรล่ะว่าฉันไม่ขาดเงิน อย่าบอกนะว่า คุณดูดวงเป็นเนี่ย
ไม่หรอกค่ะ คือหนูทำงานบริการมาหลายปี ก็พอจะดูคนออกบ้างค่ะ
ถ้างั้นหนูลองบอกหน่อยสิ ว่าหนูดูจากอะไร
ถ้าในสถานการณ์เมื่อกี้ คุณดูไม่รีบร้อนไม่กังวล ดูมีความมั่นใจ แล้วอีกอย่างนะคะ ดูจากการแต่งตัวของคุณแล้ว ดูดีแต่ไม่หวือหวา ถ้าเป็นคนที่คิดจะมาหลอกกินฟรีจริงๆเขาคงไม่แต่งตัวแบบนี้หรอกค่ะ คงจะแต่งตัวหรูหราเพื่อให้คนอื่นคิดว่าเป็นคนรวย
ให้หนูมาเป็นแค่เด็กเสิร์ฟเนี่ย ฉันว่า น่าเสียดายแย่เลย
หนูคิดว่าทุกตำแหน่งมีความสำคัญของมันค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหน เราก็ควรทำหน้าที่ในตำแหน่งนั้นให้ดีที่สุดค่ะ
บอสคะ บอสจะมาทำไมไม่บอกก่อนล่ะคะ เดี๋ยวจะได้ให้พนักงานไปรับ
คุณรู้ไหมคุณทำอะไรลงไป ถ้าร้านผมขายได้ราคาไม่ดี คุณรับผิดชอบไหวเหรอฮะ
บอสครับนี่กระเป๋าตังค์ของบอสครับ
เดี๋ยวคุณไปรอที่รถก่อนนะฉันมีธุระต้องเคลียร์ต่อ
ครับ คุณเมย์ครับ ครั้งหน้าคุณเมย์จะมากินข้าว คุณเมย์บอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมห้อง VIP ไว้ให้
บอสคะ
ร้านของเราผมขายให้เขาละ ส่วนนี่คุณเมย์ หลังจากนี้เขาคือบอสของคุณ
ตั้งแต่นี้ต่อไป คุณไม่ใช่ผู้จัดการที่ร้านนี้อีก ส่วนคุณ คุณเป็นแทนนะ
ฮะ
คุณเมย์คะ ฉันขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันขอโอกาสอีกสักครั้งนะคะคุณเมย์
ดูเหมือนว่าคุณจะไม่รู้ตัวสินะว่าคุณทำอะไรลงไป คุณอยากได้โอกาสเหรอ ได้สิ ตั้งแต่นี้ไป คุณห้ามใส่รองเท้าเวลาคุณทำงาน กล้าหรือเปล่าล่ะ?